ที่เป็นน้องของมิลินโควิชที่ตอนนี้อยู่อัลฮิลาลนะที่มีข่าวกับแมนยูทุกปีอะนะครับผมว่าใช้ได้อยู่นะคนนั้นนะครับเนาะแล้วก็ลองดูนะครับเอามาเป็นมือหนึ่งก็ได้แล้วแล้วก็หาดาวรุ่งนะครับ no name หรืออะไรก็ได้มาสักคนนึงอะนะครับเนาะที่แบบดูมีแววอะนะครับมาเป็นสำรองเนาะ นะครับ แล้วก็ น่าจะโอเคแล้วเราก็ปล่อยสองคนนี้ไปนะครับโอนาน่าก็อย่างที่เราเห็นเนาะมันเป็นเขาเป็นแบบนั้นนะครับเออก็ไม่น่าไหวเนาะแล้วก็บายินดีเนี่ยคือผมว่าเทียบอายุกับฟอร์มเขาตอนนี้ผมว่าอืมยังไม่ดีพอสำหรับแมนยูที่จะเป็นแบบมือสองของแมนยูอะผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้นะครับคืออายุเขาก็ประมาณนั้นแล้วอะมันก็ เออดูแบบว่าเออตัวเขาก็อยากจะไปหาความท้าทายใหม่เนาะนะครับประมาณนี้สำหรับตำแหน่งประตูเนาะก็ปล่อยสองเสริมสองนะครับ ตำแหน่งกองหลังผมคิดว่าโอเคนะครับคือถ้าได้ตัวเจ็บทั้งหมดกลับมาเนี่ยมันก็มีประมาณหกคนเต็มๆเลยเนาะก็จะมีเดลิก มาร์ติเนสนะครับแม็กไวร์โยโร เอ่อ โยโรแล้วก็จะมี ไอเฮเว่นนะครับแล้วก็มาซาอุยอ่ะถ้าสมมติเรามองมาซาอุยเป็น เป็นเซนเตอร์เนี่ยนะครับก็จะมีประมาณนี้หกคนนะซึ่งผมคิดว่าหกคนนี้เป็นหกคนที่โอเคนะครับ เนาะเอ่อแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าอย่างเดลิกหรือมันเนสก็มีประวัติการเจ็บที่เยอะเนาะนะครับก็เราจะเสริมมาอีกสักคนสองคนก็ได้เนาะแต่ว่า ผมคิดว่าเอาเป็นตัวเลือกรองๆดีกว่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเนาะผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่ต้องเสริมนะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมว่าต้องเสริม ฝั่งละคนเนาะนะครับแบ็กซ้ายรอกูเนี่ยผมคิดว่าเอาเป็นสำรองได้นะครับดาโลฝั่งขวาก็เป็นสำรองได้ผมคิดว่าต้องหาดีๆมาสองคนนะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องเป็นเน้นเป็นดาวรุ่งนะครับเนาะที่แบบปั้นได้เนาะนะครับผมคิดว่า ก็ลองดูนะครับซึ่งผมไม่ค่อยผมคิดไม่ค่อยออกว่าจะเอาใครนะครับอาจจะต้องดูพวกว่าพวกลีกโปรตุเกสนะครับเออ top top ตัว top top ลีกโปรตุเกสลีกเอดิวิซี่นะครับอะไรพวกนั้นนะเนาะหรือไม่ก็อาจจะเป็นทีมกลางตารางของห้า top ลีกใหญ่ยุโรปก็ได้นะแต่ว่าต้องหาดีๆนิดนึงนะครับเอาสเปคดีกว่าดอกกูหน่อยอ่ะเออผมคิดว่าเล่นได้นะครับสำหรับแมนยูที่ต้องสร้างทีมเนาะนะครับขวาถ้าจะเอาในพรีเมียร์ลีกก็ทาดิกแลมตี้อาจจะพอได้ใช่ไหมไม่รู้เจ็บบ่อยเปล่านะครับเออนะครับทาดิกแลมตี้น่าจะได้เอาจริงมุนยอสน่าสนใจแต่ผมคิดว่าอายุเยอะไปหน่อยนะครับ เนาะประมาณนี้แล้วก็กองกลางนะครับกองกลางผมคิดว่าโอกาเต้กับเมนูอ่ะ ผมคิดว่าเอาเล่นเป็นตัวจริงได้นะนะครับแล้วก็หาสำรองมาสักสองคนนะปล่อยคาเซกับปล่อยเอริกเซนไปเลยนะครับผมคิดว่าก็โอเคแล้วขอบคุณมากนะที่ทำมานะครับเออก็ ผมคิดว่าหมดจริงๆแล้วสองคนนี้นะครับค่าเหนื่อยแพงด้วยนะคาซิมิโร่ก็ ผมคิดว่าปล่อยไปแล้วก็หากองกลางแบบดาวรุ่งดาวรุ่งนะครับเอาแบบว่าเป็นตัวรับรับแบบรับแบบคาซิมิโร่แบบอูกาเต้นะตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ box to box ตัวหนึ่งนะครับผมคิดว่าหามามาเป็นอะไรหมุนเวียนกันนะครับ ส่วนตำแหน่งเบอร์สิบผมคิดว่าโอเคแล้วนะครับเนาะเรามีบรูโน่นะครับเออแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอโมริมมองยังไงนะอโมริมอาจจะมองบรูโน่เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมขอพูดในมุมของผมนะครับ เนาะคืออโมริมอ่ะถ้าผมย้อนกลับไปดูตอนสปอร์ติ้งลิสบอนเนาะนะครับ บางทีเขาจะใช้แบบ mix mix นิดนึงระบบเขาบางทีจะเป็นแบบ สาม สี่ หนึ่งเอ้ยสาม สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ สามนะครับหรือแบบบางทีมันก็จะแบบเป็นผสมผสมกันก็คือ ในตำแหน่งเบอร์สิบเนี่ย Amorim เขาจะชอบใช้เป็นกลางรุกตัวหนึ่งปีกตัวหนึ่งคล้ายๆที่เล่นกับแมนยูแหละเขาจะใช้กานาโชกับบรูโน่ใช่ไหมก่อนอันนี้ที่ผ่านมานะครับเอออโมริมเขาชอบใช้แบบนี้นะครับเนาะแต่ในบางนัดเขาก็จะใช้เป็นปีกสองตัวเลยมันก็จะเป็น feel แบบสามสี่สามเนาะนะครับเออปีกสองตัวหรือในบางนัดเขาจะใช้เป็นกลางสองตัว นะแต่ที่เห็นได้บ่อยที่สุดเนี่ยก็คือเป็นกลางหนึ่งตัวปีกหนึ่งตัวนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เจตนาเขานะว่าเขาชอบแบบนั้นหรือมันจำเป็นต้องใช้แบบนั้นในตอนที่อยู่กับ Sporting Lisbon นะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะเช่นเดียวกับตำแหน่ง wing back ที่เขาใช้เควนด้าใช่ไหมซึ่งเควนด้าเนี่ย feel คล้ายอามัดอะนะครับเออถ้าเป็นเล่นในระบบหลังสี่ก็เป็นปีกได้เควนด้านะครับใช่เหมือนอามัดเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าเอออามูริมจะชอบเอาอามัดมาเป็นวิงแบ็กหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจแต่ผมขอพูดในมุมผมในระบบสาม สี่ สอง หนึ่งที่ แบบในมุมผมแล้วกันเออที่ผมคิดว่าแบบมันน่าจะดีนะครับ โอเคเนาะ <coughs> ในตั้งแต่เบอร์สิบผมคิดว่าอาบูโน่เล่น นะครับคู่กับ คุณย่าที่กำลังจะได้มาเนาะแล้วก็สำรองแล้วก็จะมีเป็นเมาส์กับเซิร์กเซ่ซึ่งผมคิดว่าโอเคแล้วตำแหน่งนี้เนาะเรามองเซิร์กเซ่เป็นตำแหน่งตรงนี้ดีกว่าเนาะอย่ามองเซิร์กเซ่เป็นกองหน้าเลยในมุมผมนะครับ เนาะประมาณนี้แล้วก็ ในตำแหน่งหน้าเป้านะครับผมคิดว่าเรามี ฮอยลุนที่ไม่ดีพอนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นสำรองได้เนาะนะครับคือถ้าสมมติขายได้ราคาดีนะครับหรือปล่อยยืมอะไรนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับแต่ผมคิดว่า ผมคิดว่าเก็บไว้เป็นสำรองได้นะฮอยลุนน่ะแล้วก็ เอา กองหน้าที่ผมคิดว่าต้องเป็น big name หน่อยนะครับไม่เอาแบบเป็นดาวรุ่งเนาะผมคิดว่าทุกตำแหน่งที่แมนยูที่ต้องเอาอ่ะต้องเป็นแบบว่าเป็นดาวรุ่งยกเว้นหน้ากับโกที่ผมคิดว่าต้องแบบ big name นิดนึงก็ได้นะครับใช่เนาะ เอาจริงๆแล้วโอซิมเฮนแต่ผมคิดว่ายากนะถ้าแมนยูไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกวันนี้นะก็ผมว่ามองไปที่มาเตต้าโอเคมาเตต้าเนี่ยโอเคเลยนะท่านผู้ชมถ้าในแบบว่าในเกรดที่ drop ลงมาหน่อยนะครับ ใช่ ก็ประมาณนี้นะสรุปเลยผมก็คือ ปล่อยโอนาน่า บายินดี คาเซเอริกเซนนะเอริกเซนหมดสัญญาอยู่แล้วเนาะนะครับโอนาน่าบายินดีคาเซเอริกเซน แล้วก็หลังก็ต้องปล่อยด้วยนะลินเลิฟอีแวนนะครับ โอนาน่าบายินดีคาเซเอริกเซนลินเลิฟอีแวน เนาะ อ่าลูกชอปล่อยนะครับ แล้วก็ปล่อย กานาโชกานาโชเนี่ยให้สัมภาษณ์ล่าสุดผมคิดว่าไม่น่ารักนะครับ <laughs> ทำแบบนี้เนาะผมเห็นด้วยกับกานาโชนะที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าเออเขาลงมาทุกนัดเลยเขาช่วยทีมมาในรายการยูโรป้าเนี่ยแต่มานัดชิงให้เขาลงยี่สิบนาทีผมเห็นด้วยนะอโมริมควรเอากานาโชลงเร็วกว่านั้นแต่ผมคิดว่าเป็นนักเตะมาพูดแบบนี้ไม่ค่อยน่ารักนะครับผมคิดว่าต้องย้ายแหละกานาโชนะครับเนาะน่าจะทำเงินได้ด้วยนะนะครับกานาโชคนที่แปดเนาะคนปล่อยแล้วก็ไอ้พวกที่ปล่อยยืมไปอยู่ตอนนี้ก็ปล่อยไปหมดเลยนะครับแรดฟอร์ดแอนโทนีนะครับ สิบคนแหละแล้วก็ จะมี ซานโชอ่ะซานโชก็ปล่อยไปอีกนะครับเป็นสิบเอ็ดคน แล้วก็ อีกคนนึง ผมอาจมันอาจจะแบบขัดใจทุกคนนะแต่ว่า ผมคิดว่า อาจจะปล่อยยืมหรืออาจจะทำราคาได้เยอะคืออามัด คืออามัดอะดีจริงนะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าดูในนัดล่าสุดเนี่ยเขาก็มีความไม่ละเอียดอยู่นะเพราะเป็นนัดชิงอาจจะตื่นเต้นแล้วเนี่ยแต่คือปั้นได้โอเคโอเคเลยอะไม่ได้ว่าอะไรนะคืออามัดเก่งเลยแหละ แต่ในระบบอโมริมอะ ถ้าไม่เอาเป็นเล่นเป็นวิงแบ็ก ก็ต้องเอาไปเล่นเป็นเบอร์สิบซึ่งมันไม่ได้เป็นถนัดเป็นตำแหน่งที่ถนัดของอามัดทั้งคู่อะเหมือนการาโชอะการาโชเป็นปีกแบบปีกธรรมชาติอามัดก็เป็นปีกธรรมชาติ ผมคิดว่าแบบ ก็ไม่รู้อโมริมจะใช้ยังไงอะถ้าอาโมริมอาจจะชอบใช้เหมือนแบบว่าที่เขาใช้ตินเขาก็ได้อาจจะใช้อามัดเป็นตินเขาตรงนั้นก็ได้แต่แบบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่า ถ้าจะเป็นตำแหน่งแบบ เอาแบบที่ผมคิดว่าเป็นแผนที่เป็นแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่ดีนะครับผมคิดว่าควรใช้เป็นเบอร์สิบ สองคนคู่กันมากกว่าอืมนะครับก็ต้องรอดูอโมริมตัดสินใจยังไงแต่ว่า ถ้ายืนยันจะเล่นแผนนี้นะผมคิดว่า อามัดเก็บไว้ได้แต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวจริงแล้วก็ แบบยังไงอะอาจจะขายได้ราคาก็เป็นไปได้นะอาจจะทำทุนได้เหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องลองดูนะครับประมาณนี้ก็ผมคิดว่าปล่อยไปเนี่ยสิบเอ็ดคนที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับลองย้อนดูนะเออผมไม่พูดมาแล้วนะครับเนาะสิบเอ็ดคน ปล่อยออกไปแล้วก็เสริมเข้ามาก็จะมีโกสองครับ เนาะตัวจริงหนึ่งสำรองหนึ่ง อ่า วิงแบ็กซ้ายตัวจริงหนึ่งวิงแบ็กขวาตัวจริงหนึ่ง นะครับแล้วก็ กลางสำรองนะครับเป็นกลางรับหนึ่ง box to box หนึ่ง แล้วก็หน้าเป้าตัวจริงหนึ่ง ประมาณนี้เจ็ดคนที่ผมคิดว่าแมนยูต้องเสริมเข้ามาได้นะแต่ว่าหลักๆก็เป็นสำรองบ้างอะไรบ้างเนาะเอาเป็นดาวรุ่งเน้นผมว่าเน้นดาวรุ่งอะเสริมมาแล้วก็สร้างทีมอดทนรอนะครับผมคิดว่าทำได้ภายใน ห้าปีนะครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอาจจะแค่สี่หรือสามนะครับเนาะ สามแมนยูอาจจะกลับมาได้แบบว่าได้แชมป์ลีกครับอะไรแบบนี้อาจจะสามอาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะแต่ว่า อันนี้คือพูดแบบยั่งยืนนะไม่เอาแบบว่าเออสมมติแมนยูทุ่มปีหน้าก็อาจจะกลับมาได้เลยแต่มันอาจจะไม่ยั่งยืนใช่ไหมนะครับอืมก็ถ้าเอายั่งยืนผมว่ามีโอกาสอ่ะเออนะครับทำได้ถ้าแมนยู เท่าทำในเส้นทางที่ถูกต้องนะบริหารที่ดีนะครับเนาะ วางโครงสร้างระยะยาว นะครับ อืมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมคิดก่อนว่ามีอะไรพูดอีกบ้างนะครับ